โอ้ปลาครับ สวัสดีครับมื้อนี้ไทอีสานสร้างศิลป์ครับผม จะมาเยี่ยมชมสวนชายทุ่งกุลาครับ อยู่
บ้านโนนม่วง
บ้านโนนม่วงครับอำเภอพยัคฆ์ จังหวัดมหาสารคามครับ เกษตรผสมผสานครับผม มีปลา ให้อาหารปลาตอนเช้าครับ มีมีระบบน้ำเดี๋ยว ถ่ายทั้ง ย้อนแสง นี่ครับปลา เป็นปลา ตะเพียนเป็นหลักป่ะครับ
ปลานิ่นปลาตะเพียนผสมผสมกัน
ปลานิลปลาตะเพียน โอ้ครับโอ้ปลานิลตัวใหญ่ตัวนี้ครับ
มี ปลานิ่นก็ใหญ่แล้วมีปลาเก่าอยู่สองสามตัวนี่ละในบ่อนี่
ครับ ขึ้นมาเหมือนเลยนะครับนะปลาดุก
มาเบิดมากินปลาดุกแล้ว
ปลาดุกปลาดุกอันนี้ครับปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกน่าสิเป็นปลาดุกเอ่อบิ๊กอุย
บิ๊กอุยอ๋อปลาดุกปลาดุกบิ๊กอุยปลาดุกเก่า
ปลาดุกเก่าสามสี่ตัว
ครับมึงครับ
เลยเอามาลงน้ำกัน
ปลา
ก็เป็นปลากินพืชละส่วนมากนี่
ประมาณจักเดือนอันแล้วครับไม่ต้อง
ที่ปล่อยนี่ประมาณสองเดือน
สองเดือนครับผม
สองเดือนแล้ว
สองเดือนปลานิลตะเพียนจำนวนประมาณ
ประมาณประมาณสองพันห้า
อ๋อครับสานี่นะครับเด้อสองพันหา
บ่อนี่ประมาณ
ให้ให้ผักบุ้งนะครับนะมีผักบุ้งร้อยอยู่
นี่ผักบุ้ง
ให้ผักบุ้ง
ก็เอาผัก บุ้งเสริมเนี่ยหัวอาหารเนี่ยนะครับเพื่อ
ครับผม
ลดรายจ่ายของ
ครับ
ผู้เลี้ยง
ครับ ดูแลโดยบ่ต้องบ่ต้องจ้างบ่ต้องมันคนมาเมืองให้เลยนะครับเนาะ
เบิ่งเองครับดูดูแลเอง
ใส่ มือ ดูแลเอง
เพราะว่า ก็มาหดต้นไม้ปลูกต้นไม้เนี่ยผสมผสานน้ำนี่แหละสวน
ครับ ครับออกกำลังกายน้ำ
<laughs> ครับออกกำลังกาย พืชผักก็ไว้ถ้ากินเนี่ยปลาก็
ครับ
ก็ปล่อยปีแรกก็ลองเบิ่งนาที่ได้กินนะครับนาที่
ครับ
มีรายได้เข้ามาอยู่
ครับ
ปล่อยหลาย
ครับ ถือว่าตัวใหญ่อยู่
อย่างหน่อยก็ได้ได้กินเจ้าของแล้วครับ
ครับ
อย่างหน่อยก็ไว้ไว้กิน
ครับผม อันนี้โต
ก็ได้เบิ่งได้มาพักผ่อนยามมื้อเช้ามื้อแลง
ครับ ครับ เห็ดผสมผสานทุ่งนาเขา นี่ครับเขากับกำลัง
เขาตรงนี้ก็เป็นเห็ดเขาอินทรีย์ครับปีนี้เห็ด
ครับเขาอินทรีย์
เห็ดเขาอินทรีย์นะครับปีแรกก็ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับใส่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ครับ ครับ
ใส่ฝุ่นใส่ วัตถุอินทรีย์นี่แหละลงไปช่วงก่อนก่อนฤดูนะครับ
ครับเตรียมดินนะครับเนาะเตรียมดิน
ครับมีการเตรียมดิน
อินทรีย์ เขาก็งามครับปลาก็หลายถือว่า แปลงนี่หาหาหาไรได้นะครับเนาะ
พื้นที่ทั้งหมดนี่หาหาไร่ครับก็มาแบ่งเป็นปลูก
ครับ
พืชปลูกนั่นเนี่ยประมาณสองไร่อยู่ดอก
ครับ มี
ที่เหลือหน้าเขาที่ประมาณ
มีไอ้เลี้ยงปลาปลูกเขา
ปลูกเขา
ครับปลูก
เป็น
ผลผลไม้ไปตะกิน
ครับ ผลไม้ก็มี มีหลายอย่างผลไม้กินบ้านเฮานี่แหละ
ครับ
<laughs> มีบัก ตำแปบักสีดานะครับมีกล้วย นะครับ ผลไม้ต่างๆก็ อย่างอื่นก็เอา เอาบักไฟเอาบักไฟเอา ลูกท้อเอาลำไยมาลงนะครับก็จักสิเป็นหน่วยหรือว่าท่านเป็นแต่ว่าเขาก็ติดแล้วล่ะครับ
ครับ โอ้ ครับ
เริ่มติดแล้ว
ครับ ครับ
เป็นแต่คามันเป็นผลไม้ แบบใหม่ของของบ้านนอกเฮาเนาะครับ
ครับผม
มันก็ แต่คามันได้กิน
โอ้ครับมึงอ่อนซ้อนปลาแห้งครับ อยู่น้ำกันเลย ปลาดุกปลานิ่นปลาตะเพียน มึง ให้อาหาร โอ้ สองพันกว่าตัว น้ำมีระบบเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
น้ำก็เป็นน้ำน้ำบาดาลใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ
ครับ ครับ
อืมก็บ่ได้ใส่ไฟฟ้า
ครับ
ก็น้ำมันรู้สึกสิค่อยๆเนี่ยก็มาผสมกับน้ำฝน
ครับ
ก็ปลาคือคือสิอยู่ได้อยู่ครับน้ำน้ำงามอยู่
ครับ นี่แหละครับ แปลง แปลง เกษตรผสมผสาน แปลง นี่ก็เป็นระบบ โซลาร์เซลล์ บาดาล
ทางนี้ก็เป็นเลี้ยงแหนแดง
โอ้ครับไปเมืองเหนือแดงครับ
แหนแดงไว้เถอะ
ยางผ่านมารู้สึกว่างามงามเป็นพิเศษครับ ก็ตะไคร่ครับยางไปมีแต่มีแต่แนวกินเนี่ยครับนี่ผักผงชูรสอันต้นซื้อมันซื้อยังไงครับนี่ ผักชัยยานะครับเนาะปลาก็กินได้เลี้ยงหอยก็ดีเพิ่นเอาหอยใส่ก็ดี นี่ครับ นี่เด็ด เกี่ยวอันผักบุ้งบ่ครับ ให้ปลาปลากินผักบุ้ง ลดต้นทุนหัวอาหาร
ปลากินผักบุ้ง
นี่ครับเนื้อแดง อันประโยชน์มันจังไดแนวครับ ผมก็บ่ค่อยได้ศึกษาปานใดแต่เนื้อแดงนี่ครับ
ตามที่ทางวิชาการเพิ่นว่าก็เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับ
ครับ โอ้ครับ
โปรตีนสูงก็ เหมาะสำหรับเป็นเป็นปุ๋ยของพืชก็ได้ครับเป็นอาหารเป็นอาหารปลาก็ได้
ครับ
โดยเฉพาะปลานี่แหละก็ที่โตเร็วครับ
อ๋อ ครับ
ตามที่
ขันปล่อยลงในบ่อปลากินพืชนี่ข้าวเดียวแล้วนะครับขันวางสันนะเป็นอาหารปลา
เอาลงก็กิน กินดีครับครับปลานิ่นปลาตะเพียน
อันอันนี้ร่องอันร่องพื้นด้วยอิหยังครับนี่ทั้งล่างนี่ครับ
ก็ใส่
ปุ๋ยป่ะครับ
ฝุ่นเฮานี่แหละครับใส่ปุ๋ยคอกใส่นี่แหละเพื่อที่จะเป็น
ฝุ่น อ๋อ
อาหารเลี้ยงเขานำครับ
ครับ
ใส่ฝุ่นบ้านเฮานี่แหละ
ปล่อยปล่อยบ่ทันโดนเด้เนาะครับเนาะ
ครับนี่บ่ทันถึงอาทิตย์ครับนี่บ่ทันถึงอาทิตย์
โอ้ครับ
จากไอ้ ปล่อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของของบ่อนี่แหละครับมันก็ก็ขึ้นเกือบเกือบเต็มแล้ว
นี่ครับ น้ำก็บ่ได้ลึกครับเอ่อใส่พยางร่อง
ประมาณบ่เกินสิบเซนนะครับ
ครับ เฮ็ดอัน เฮ็ดไอ้ห่ม ให้ นี่ครับ แปลง ไปเมืองเขางามๆครับประเทศนี้
อันนี้ก็เป็นหมามุยอินเดียครับ
<laughs> หมาหมุยอินเดียสำหรับผู้ใดสนใจเอ่อก็ติดต่อมาทางเอ่อ YouTube ทางเพจ ทางเพจเฟซบุ๊กก็ได้เด้อครับ เด้อ อันจำหน่ายพร้อมจำหน่ายแล้วมั้ยครับนี่อัน
อันนี้อันนี้บ่บ่ทันได้โตเต็มที่ครับแต่ว่าก็ออกออกออก
ครับอ๋อ
อันนี้ซุ่มไม้
ฟักออกยอดแล้ว
อันอันอันนี้ซุ่มไม้เนาะครับเนาะอันนี้ได้ขยายมาจากอัน
ซุ่มเก่า ค่ะอันนี้ซุ่มไม้
ย้ายมาจากสวนเก่าสวนเก่าซึ่งสามารถเก็บ
ครับ ครับ
ซุ่มเก่าก็เก็บ
ผลผลิตได้แล้ว
ครับ
ผลผลิตแล้ว
มึงจางไปใส่มีแต่แนวกินเนี่ยพี่น้องมึง
นี่ก็ขนุน <laughs> ปลูกไม้อันนี้ลงไม้ครับปีนี้
ก็ครับ ถือว่าสิใหญ่เร็วอยู่ครับอันนี้ นี่ครับมึงมึงเขาหน้าหน้าดำเป็นเป็นเขาอันอีอันสายพันธุ์ได้ไหมครับ
เขาไรเบอรี่ครับตัวนี้เขาเขาไรเบอรี่
เขาไล่เบอรี่
อ่าเป็นเป็นปีนี้ดำเอาครับ
ครับ
แต่กำลังแตกกอ น้ำก็น้ำก็บ่หลายครับตัวนี้ก็คือสีพอดีครับกับ
ครับ
กับเขานะครับ บ่บ่ลึกเกินไป
ถือว่างามงามแห้งครับเขาหน้าดำบ่ทันได้ไอใส่แต่ปุ๋ยตอนนั้นใส่ขี้งัวขี้หยังธรรมดานี่เนาะครับเนาะมึงครับพี่น้อง
อ่าใส่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ในรอบแรก รอบ สองกับบ่บ่ทันได้ใส่
มึง อันพวกนี้มันจะแตกเป็นห่วงหมดเลยเนาะครับเนาะนี่เป็นต้นนี่
เอ่อ เอ่อลำละห่วงเหรอครับ
ครับหนึ่งสองสาม
ตามที่นี่มันแตกกันหลายหลาย
สี่ห้าหก
ก็ว่าสิเกี่ยวมือเอาได้ปี
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าพวกน่ะสิบห้าถึงยี่สิบ
หรือว่าเอารถเกี่ยวค่ะ
เกี่ยวมือเอาเล่นมาครับปีนี้
ว่าสิเกี่ยวมือ
โอ้ครับ อันนี้ว่าจะเกี่ยวมือเอาเขาเกี่ยวมือก็สิเขามันก็สิได้เม็ดเม็ดก็สิได้ดีเนาะครับมันบ่ค่อยโลนเนาะ แล้วก็บัดนี้ก็บ้านเขามีรถสีป่ะครับหรือตีเอาครับบัดนี้
รถ
รถสีมี
ไอ้รถสีเครื่องสีก็มีอยู่
โอ้ครับ
ก็น่าจะสีสีสีเอาละครับมันมันมันอาจตี
อืมที่ก็อาจจะใช้เวลาเนาะ
อ่าอาจจะใช้เวลาจังหน่อย
ครับเห็นครับโอ้เป็นสิเป็นเกี่ยวมือสีสีรถสีฟางกันไปถ้าคุ้มดินคุ้มหยังก็
คุ้มดินพอดี
คุ้มดินไว้จะคุ้มต้นไม้
เกษตร อินทรีย์เกษตรผสมผสานครับหน้าหน้าประมาณจักไรครับมองนี่
ขึ้นให้นี่นี่สิมาไรหนึ่งครับ
ไรหนึ่งโอ้ สิได้เขาหลายเติบอยู่ได้นะครับนี่มึงจากลักษณะแล้วครับนี่
ต้องต้องรอเบิ่งก่อนต้องรอเบิ่งปีนี้ก่อน
บ่ ครับบ่มีหญ้าเลยครับพี่น้องหน้าดำนี่ขอดีของหน้าดำมึง ยางมึง ยางมึงนี่
ไถไถไถกบสองรอบไถไถกบเอาวัตถุอินทรีย์สองรอบ
ครับ ครับ ด้านบนก็สิมีอันอินทผลัมนะครับเนาะทางเทิงบักฮุง เห็น
คงกับ อ่าบักซีดาฝรั่งละทั้ง
จ้ะเอาเขาแล้วหน้าเขาเรายังค่อยย่างเขาไปเทิงพุ่นก็ได้
ครับ ไอ้รอบรอบบ่อึดแต่แนวกินครับพี่น้องกล้วย กล้วยต้นไม้ไม้ป่าไม้พะยุงหยังก็มี
มะละกอ
ครับ โอ้ครับเออ อันที่ที่ที่เห็นนี่ก็คือว่าเขานี่ครับเด่นกับป่า ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ อันแปลงนี้ครับ ผม เป็นต้นแบบได้ครับ อัน มาเมือง สันมาเมืองงานได้บ่ครับช่วงนี้คันเพิ่นอยากเฮ็ดนาอินทรีย์นำไหมครับ
ก็ได้อยู่ครับมามาเบิ่งได้ครับช่วงนี้ก็เขากำลังกำลังออกกำลัง
อ๋อ มา ครับ มาเมืองมาเยี่ยมมาชมได้ครับผม
แตกก่อนแล้วก็มาเบิ่งกับว่าเป็นหยังครับ ผลไม้ก็กินได้เป็นบางอย่างหมักฝรั่งก็กินได้แล้วหมูอย่างอื่นก็
ครับอ๋อปลอดสารพิษ
กล้วยปลูกปีกายนี่ก็ออกสองเครือแล้วครับออกสองเครือแล้ว
โอ้ เร็วเนี่ยครับเนาะ
อ่า สามมาได้อ่ะกินไปแล้วเครือหนึ่งเหลืออยู่สอง
ครับ กล้วยปลูกเองกินเอง นี่เป็นอันอันนั้นหมาหมูอินเดียกำลังออกมากันตัดภาพมาตรงหมาหมูอินเดียครับบัดที่นี่พี่น้อง อันมันมันเป็นจังไงครับเป็นสรรพคุณมันไหมครับ
สรรพคุณมันก็เป็นพืช
นี่ครับ
อ่าเป็นพืชตระกูลถั่วครับมามีอินเดียเป็นพืชตระกูลถั่วก็ตามที่ผมศึกษาก็เกี่ยวกับลดอาการเบาหวานความดันนะครับโรคพาร์กินสัน
อืม โอ้ครับ ครับ โอ
แล้วก็บำรุงสมรรถภาพทางเพศครับ
้ โอ้ครับแต่ว่าอันทางเฮากับบ่ทันได้มีเด้
ก็บ่บ่ท่านเห็นไผปลูกปานใดครับแถวแถวอำเภอพยัคฆ์ก็บ่ท่านมีมีสวน
ของก็ ครับ นี่ครับ
อ่าผมที่อยู่บ้านโนนม่วงนี่แหละครับ
ครับ
ตำบลลาดเจริญนะครับที่ปลูก
นี่ครับ มาศึกษาอันผู้ใดสนใจก็มามึงมามาศึกษาวิธีปลูกได้ครับผม รู้สึกว่าบ่ได้ใส่ฉีดบ่ได้อิหยังเลยนะครับนะปล่อยธรรมชาติเลย
บ่ทัน บ่ทันได้ใส่หยังเลยครับตอนนี้ใส่แต่ขี้งัวราด <laughs> แล้วก็รดน้ำพอดีฝน
ครับ งามแห้งครับมันบ่มีแมงเลย
อ่าฝนมาช่วงหันก็ก็ถือว่าซอยเซฟในการให้น้ำ
ครับผม แกง ไปปล่อยปลาป่ะครับนี่ทั้งทั้งในในไหนานี่ครับ
อันนี้ปล่อยอยู่ครับแต่ว่ามันมันยังน้อยอยู่เหลียวบ่ทันเห็นมัน้เนื่องจากมันพื้นที่กว้างกับบ่ทันเห็นไม้กินอาหารปานใด
โอ ครับ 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 ปล่อยปลา
เป็นเป็นปลาไอ้ปลานิ่นครับ
ครับ
ปลา
หนึ่งหนึ่งไร่หนึ่งหนึ่งไร่ไป
นิ่นหมัน
ไอ้มีปลามีเขานะครับเนาะ
มีปลามีเขาอ่า
ไร่ไร่ได้ก็จะได้ทั้งเขาทั้งปลาครับเฮาบ่เอ่อเสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์เลยครับได้เลี้ยงปลาได้เฝ้าได้ อยู่ใกล้ นี่ก็มีเนื้อแดงปล่อยโดนไหมครับนี่
อ่าแหนแดงก็ปล่อยพร้อมกันกับอ่าในแปลงเลี้ยงแหละครับประมาณบ่ทันถึงอาทิตย์
โอ้ครับพุ่นนะครับพี่น้อง เนื้อแดงก็
เขาก็ที่
เต็มเลย
ที่เลี้ยวเบิ่งก็ขยายคือกันคือว่าเขาแค่ไว้อยู่
ครับ งามงามครับงามแปลงนี้
แค่ออกไว้อยู่
มีกล้วยมีทุกระยะมีแนวกินหมดครับ ทุกตารางเมตร เริ่มได้อันจักจักปีแล้วครับนี่ครับ
ปีนี้ปีที่สองครับ
ปีที่สองแล้วนะครับ
ปีปีที่สองที่เฮ็ดที่ผมขึ้นมาปลูกพืชปลูกหยังต่างๆขุดบ่อนี่ปีปีที่สอง
ครับ ครับ ปีที่สองถือว่า ถือว่า เป็นแปลงสวยงามแล้วนะครับเนาะ
ก็
<laughs>
ก็พ่อพ่อเบิ่งได้ครับพ่อเบิ่งได้เนื่องจากเฮ็ดถนนเฮ็ดหยังก็สิบ่ทันกว้างปานใดแต่ว่าก็หาว่าอาศัยพื้นที่พ่อได้เดินแหน่ก็ปลูกน้ำน้ำเลี้ยมครับปลูกน้ำเลี้ยมไป
ครับ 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 เขาก็ได้ปลาก็หลายแล้วต้นไม้กล้วยยังก็ออกมา
อ่ากล้วยก็คือได้กินน้อยแล้วอ่าบักฝรั่งก็สิบกว่าต้นก็พ่อ
บักซีดาบักฝรั่งบักฮึง ทั้งทึง ครับบัก
พ่อพ่อได้กินอยู่
ครับแบบบ่ต้องไปเอ่อซื้อข้างนอกเลยครับบัดที่นี้เนาะมานี่ก็กิน ของในสวน
เจ้าของเฮ็ดเองเองก็คือมันมันมันปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะเฮาเฮาก็สบายใจเนาะครับกินแล้วมันก็สบายใจ
ครับ ครับครับ ครับ ครบ
ล้างน้ำก็กินได้แล้ว
ครับ โอ้ครับมีอัน มีทุเรียนอยู่ด้วยนะครับนะฟังนี่
อ่านี่เอาทุเรียนมาลองเบิ่งสามต้นครับปลูกสาม
อืมเป็นเมืองทุเรียนครับเป็นเมืองทุเรียนนั่น ว่าปลูกอยู่ทุ่งกุลาปลูกอยู่อีสานเฮามันปลูกติดบ่ไอ้ทุ่งกุลาห้องไห้นี่ครับสารคามนี่ที่เอาให้พี่ให้น้องมึงครับ อ่าที่นี่
ทุเรียนอยู่นี่ที่ต้นหนึ่งครับ
นี่ครับ
อยู่นี่ต้นหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นอีกสองต้น
ทุเรียน ครับ
ก็กำลังติดติดนะครับกำลังติดติด
อัน ทุเรียนนี่ปลูกโดนไปครับ
ปลูกปลูกประมาณประมาณเดือนนี่แหละครับปลูกไปประมาณประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ พอดีมันมันแดดจัดก็เลยเอาไอ้ผ้าสะเล่นผ้าสะเล่นมุมไอ้ปิดปิดโค่นเข้าไว้นะครับเพื่อที่บ่ให้น้ำมันระเหยไว้เกินไป
อืม นี่ครับ ครับอ๋อ
อันนี้มีความชุ่มชื้นอยู่อยู่นี่จังหน่อย
ครับ ครับใส่ใส่ดินนั่นจากไสครับ ดิน
ตัวนี้เป็นดินดินบ้านเฮาเลยครับดินผสมกับดินปลูกครับเอาดินปลูกมาผสมแน่
โอ้ครับหมู่ดินถุงกันบ่ครับ
ดินดินถุงผสมกับดินนาดินซึ่งขุดมาจาก
อืม
ในสวนนะครับซึ่งมันมีเป็นเป็นจุลินทรีย์มีซากพืชซากใบไม้นะครับก็เลยคิดว่ามัน
ครับ ได้ ครับ
อาจจะเป็นเกิดคุณภาพนะกับทุเรียน
ครับให้ให้น้ำจั่งใดครับ
ก็ให้ทุกเมื่อครับ
ให้ทุกมื้อ
ให้ทุกเมื่อลักษณะที่เป็นน้ำน้ำน้ำหยดครับตัวผม
อ๋อ
สิฉีดเอาบางเที่ยก็ก็ฉีดเบาๆนะครับฉีดฉีด
ครับครับโอ้
รอบๆต้น
ดินนั่นทางล่างได้กลนลงไปบ่ครับ
ดินทั้งล่างก็บ่บ่ได้ก้นครับตัวนี้คือ
บ่ได้กลนเอาดินมาผสมปรุงเลยปลูก
ตัวนี้ตั้งเลย
ปลูก
ตั้งแล้วก็เอาดินปลูกอันนี้มาประกบเลย
โอ้ ครับ อืม ติดติดถือว่าติดพันธุ์ใดครับนี่สายพันธุ์
อ่าหมอนหมอนทองครับตัวนี้หมอน
หมอนทอง หมอนทองทุ่งกุลาครับคันถ้า
ครับ <laughs> หมอนทองทุ่งกุลา
ประสบความสำเร็จนี่ปลูกไว้สามต้นแล้วครับ ตอนนี้ พื้นที่คันถ้าปีนี้ติดแล้วกันคันสิลงอีกก็เหลืออีกหลายครับพื้นที่ว่างหลาย
ก็เลยบังบังแสงให้เขาเนี่ย
ฝั่งนี้ ครับ อ๋อเอ่อทุเรียนนี่บ่มักแดดอันอันคือจั่งต้นไม้อันพวกอันนี้เนาะครับเนาะ
ลงไม่ก็เลยเลยบ่อยากให้เขารับแสงไอ้หลายเกินไป
ครับ ครับ อันนี้แหละครับหมาก
นี่บักข้อครับนี่บักข้อ
ต้นบักข้อป่ะครับ โอ้
ก็เออปลูกไว้จัก สี่ห้าปีนั่นก็จะอาจจะให้ผลผลิตนะครับก็ก็ลองลองเบิ่ง
ครับ อืม
ก็
บักข้อ นี่บักข้อบักม่วงกล้วย กล้วยสายพันธุ์นี่ยังครับนี่ช่วงนี้
กล้วยนี่มีหลายอย่างครับซึ่งไอ้เล็บมือนางซึ่งน้ำว่านะครับพอดีอัน้นี้
โอ กล้วยเล็บ
ป้าเพิ่นให้มาแถวนี้ของป้าเพิ่นให้มาเพิ่นซื้อนอนมา
ครับ ครับ โอ้ ครับ เล็บมือนางไอ้หน่วยน้อยๆนี่นะครับเนาะ
ครับ ซึ่งกล้วยกับกล้วยไข่กล้วยหอมนี่ละมันผสมกันแต่ว่าจำบ่ได้ว่าต้นเอาเอาลงใส่เนี่ย
นี่แหละครับ ครับ
<laughs> มันมีหลายหลายอย่าง
ก็ได้ ปรับเปลี่ยนจากอ่าหน้าหน้าทำหน้าแตะกอนทำหน้าทำหน้าปีละเทือนะครับเนาะ
ตอนนี้ทำหน้าอย่างเดียว
ครับทำหน้าอย่างเดียวกันหาไรนี่ก็
หน้าปีละเทื่อ
ก็สิได้เข้าประมาณเท่าใดครับคันถ้าเราเฮ็ดหน้าอย่างเดียวเนี่ยครับ
ได้ก็บ่ได้บ่บ่กี่ตันหรอกครับมัน
อ๋อ
มันธรรมชาติมันบ่มีน้ำบ่มีชลประทานครับก็อาศัยน้ำธรรมชาติก็ก็บ่ได้ผลผลิตปานใด
ครับ ปีแล้งก็ทำใจเลยนะครับเนาะ
มีเรื่องก็ต้องทำใจเนี่ยนะครับ
<laughs> บัดพอมาเฮ็ดจั่งซี้แหละครับ รู้สึกว่า
ก็
อันจังไดครับ
คิดว่ามันดีขึ้นครับยังละนอกจากเฮาที่บ่ได้เฮาได้ข้าวแล้วเฮาก็ได้พืชได้ผักได้อิหยังไว้ถ้ากินนะครับก็มันเกิดประโยชน์หลายอย่างได้
ครับ อืม
อาหารทางนี่ก็ได้ปลานะครับมาเลี้ยงปลาเสริม
ครับ ครับ
เขาก็ถือว่าเอ่อเปลี่ยนมาเป็นแบบอินทรีย์นะครับเปลี่ยนมาแบบอินทรีย์ในนี่แหละพื้นที่ของแปลงนี้แหละ
ครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากเฮ็ดเกษตรผสมผสานอ่าเกษตรอ่าเป็นทฤษฎีใหม่ด้วยนะครับเนาะ
ครับก็ เฮ็ดตาม แนวคิดของพ่อหลวงแหละครับตามที่เราได้ศึกษามาแต่ก่อนก็คือบ่ทันได้เฮ็ดจริงจังนะครับก็
ครับผม ครับครับ
ก็มาเริ่ม เพื่อที่จะพัฒนาเพื่อสุขภาพไปยังของเฮานี่แหละ
ครับ ครับ
เพื่อสุขภาพได้อย่างน้อยเจ้าของได้กินนะครับกับผู้ที่ได้มาเบิ่งงานมาหยังก็สิ
ครับ
มีแรงบันดาลใจนะครับในการ
ครับ
บ่ใส่สารพิษบ่ใส่เคมีนะครับเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นตัวอย่างกับพี่กับน้องเบิ่งแถวบ้านเฮาซะก่อน
ครับ ครับโอ้ครับแมนแมนครับ
ครับ
สองปีเป็นเป็นเอ่อที่เป็นอหย่างที่น่าประทับใจมีความสุขนะครับเนาะ
ครับ
มีความสุข หน้ากะเขางามปลอดสารพิษเฮ็ดกินเองก็สบายใจปลา
กินเองนี่ก็คือสิเอาไว้กินเองแหละครับ
ครับ
เหลือเดี๋ยวจังสิขาย
ปลาก็หลายเขาก็งามนี่แหละครับ
นี่มันหญ้าหลายก็เลยให้
ครับ
เพิ่นมาตัดให้
นี่นี่ก็มีบักม่วงกำลังงาม
อันนี้แก้วแก้วขมิ้นครับนี่
ครับแก้วขมิ้นอ๋อ
แก้วขมิ้น ครับแก้วขมิ้น
หลากหลายสายพันธุ์นะครับเนาะ
หลากหลายครับหลากหลาย
บ่บ่เน้นแบบกับบ่เน้นแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง
บ่เน้นเชิงเดียวครับบ่บ่เน้นแบบเชิงเดียวปานใด
ครับ เน้นความ หลากหลายอันนี้มีบักฮุงมีตอนนั้นก็
นี่ อันนี้ก็ลำไยครับ
ลำไย
ลำไย
ลำไยมีทุเรียนมีลำไยแล้วครับอ่าทุ่งกุลาเฮาผู้ใดเข้าใจว่าทุ่งกุลาห้องไห้ทุ่งกุลาแห้งแล้ง
ลำไย
ครับนี่แหละครับผม
นี่กับบักวาครับบักวานี่
ลงมือทำคือคำตอบคือเพิ่นว่านะครับเนาะสองปี สองปีมี มีไอ้ มีครบมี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 ครบมีเขาวมีอาหารมีผักผลไม้
เริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงหน้านะครับให้เป็นสวนเป็นนี่เบิ้งนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อในอนาคตก็จะได้ได้กินมันหลายอย่างอยู่แต่ถ้ามันถ้ามันติดหรือว่า
ครับ ครับผม
มันจะเลื่อนคือจังเฮาที่คิดไว้นะครับก็สิพยายาม
ครับ
ดูแลเขาให้ ให้รอด
ครับ ทำทำทำเองนะครับเนาะ
ครับทำเองครับ
บ่ได้จ้างบ่ได้หยังกำลังในระยะเอ่อ
ใส่กำลังเจ้าของเลย
คือครับผมหาไร่นี่ในระยะสองปี ออกแบบเอง แต่ได้ไปมืองานไปศึกษามาอัน
ก็เบิ่ง พื้นที่จริงเนี่ยก็อาศัยเบิ่งในสื่อเนี่ยครับใน YouTube ในหยังของสวนที่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วนี่ล่ะ
อ๋อครับ ครับครับครับ
ครับก็ก็
เมืองจาก YouTube
ก็เลยเริ่มเฮ็ดนะครับก็
มาศึกษาโดยเอ่อศึกษาจาก YouTube แล้วมาลงมือเฮ็ดโดยตนเอง
ครับก็มาลงมือเฮ็ดนะครับ
กับพื้นที่เฮาเองนะครับเนาะ
ครับ เพราะเฮาก็ลูกชาวนาอยู่แล้ว มันก็ก็ผูกพันกับให้กับนามาแตะตาน้อยแล้ว
ครับ
มันก็คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้นะครับคิดว่าเจ้าของเฮ็ดได้เลิกงานเลิกนี่มากก็กลับมาเบิ่งยามมื้อแลงลางเที่ยก็ฮอดสองทุ่มสามทุ่มพุ่นละหดต้นไม้อยู่สวน
ครับผม โอ้ครับ ความสุขนะครับเนาะว่าอยากเป็นบรรยากาศยามเขาแลงเนาะลมเย็นๆเฮ็ด
ครับ ครับลางเที่ยกลางเว็นมันร้อนก็อาศัยเฮ็ดตอนเย็นครับ
ครับ ยามกลางเว้นมันก็เฮ็ดบ่ค่อยได้ละมึงเนี่ยแดดสองโมงก็ยังส่ำนี้แหละครับ
อ่าเฮ็ดได้ช่วง ฮอดสองสามโมงก็ก็ก็ร้อนแล้วนะครับ
ครับนี่นี่ครับทุกทุกเอ่อทุกต้นทุกหยังสิห่มนะครับนะห่มอันรู้สึกเป็นยังไงครับอันปลูกด้วยการห่มฟางกับบ่ห่มฟางนี่ครับ
คือก็ให้มันให้มันมีความชื้นครับให้มันมีความชื้นก็คุ้มอ่าบ่ให้จุลินทรีย์มันแห้งหรือว่ามันมันตายไวนะครับนี่แหละเพื่อก็จะได้รับความชุ่มชื้นนะครับ
ครับ ครับฟางนี่
ชื้นบ่ได้บ่บ่บ่ได้หดตัวนะครับ
นี่ ครับ ฟางเขานี่ก็ประโยชน์หลายอย่างนะบ่ต้องเผานะครับเนาะปั่นใส่เฮ็ดปุ๋ยนะให้หน้าได้ มาคุ้มต้นไม้ก็ได้สิเป็นให้พุ่นดีบ่ครับประเทศนี้หรือเป็น
ก็ว่าสิไปให้อยู่ สิไปให้บ่อีกบ่ใหญ่อยู่
<laughs> เลี้ยงปลาไว้อีกบ่อใหญ่เนาะครับประเทศนี้บ่อใหญ่จักจักตัวครับจักพันตัวครับทั้ง
บ่บ่พุ่นก็สิประมาณเจ็ดพันละครับ
ครับ
เจ็ดเจ็ดพันตัวละ
ปอดครับหลักเจ็ดพันตัว
ก็ยังน้อยอยู่ยังเป็นรุ่นน้องของบ่อนี่อยู่
ปลาตะเพียนปลานิลโอ้สำหรับพี่น้องที่สิมาเมืองงานอยู่ใกล้ๆช่วงนี้ก็ มาเมืองเขากำลังงามครับกำลังแตกกอปลาก็มี อันมีหยังฝากบ่ครับผมปิดท้ายท้ายสุดครับผม
ครับก็ สวนเฮาก็อยู่ถ้าอยากมาเบิ่งนะครับก็อยู่บ้านโนนม่วงครับตำบลลาดเจริญครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับก็เบิ่งใน
ครับ
Google ก็คือสิมีอยู่ครับบ้านโนนม่วงนะครับ
ครับ
ถนนก็ไปมาสะดวกครับ ถนนทุกมื้อนี้ก็มาถึงกันเบิดแล้วล่ะ
ครับ อยู่อยู่ติดพื้นที่ติดบ้านพอดีครับ
พื้นที่ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าห้านะครับหกเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สองนะครับเจ้าของสวนนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมติดต่อมาเยี่ยมชม
ครับครับ
สะดวกมือใดก็มาเมืองมามาเมืองมาเป็นแนวทางนะครับเนาะ
ครับครับ
เพื่อที่ไปปรับปรุงเข้ากับพื้นที่ของตนเองได้ครับ ผมสำหรับมื้อนี้ครับเอ่อกาสิเอาไว้สำนีก่อนครับเมืองเมืองครั้งแรกคลิปแรกจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ผม
ครับครับอีกจักเดือนสองเดือนก็จังมาเบิ่งใหม่ครับครับครับสวัสดีครับ
สำหรับมื้อนี้ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ